ดิเอโก มาราโดน่าแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่สู่จุดกำเนิดที่แท้จริงของโอโซระซึบาสะก่อนจะไปรับชมรับฟังคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานถนัดเล่าของเราด้วยนะครับความสัมพันธ์ระหว่างผู้วาดการ์ตูนกับกัปตันซึบาสะกับตำนานแห่งทีมชาติอาร์เจนตินาที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนกัปตันซึบาสะถือเป็นการ์ตูนฟุตบอลจากญี่ปุ่นที่เป็นต้นแบบของนักฟุตบอลมากมายทั่วโลกถูกตีพิมพ์ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด และสร้างแรงกระเพื่อมต่อวงการลูกหนังอย่างมหาศาลทั้งเป็นแรงกระตุ้นที่ทำให้ญี่ปุ่นสร้างนักเตะชื่อดังขึ้นมาจนไปเล่นฟุตบอลโลกได้สำเร็จรวมถึงเป็นแรงบันดาลใจให้แก่การนักเตะระดับโลกมากมายอย่างไรก็ดีกัปตันซึบาสะอาจไม่ได้ออกมาเป็นรูปแบบที่เราเห็นอย่างทุกวันนี้หากไม่มีแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่จากซูเปอร์สตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาอย่างดิเอโก
อย่าง
มาราโดน่ามาก่อนทั้งสองสิ่งนี้เกี่ยวข้องกันอย่างไรร่วมหาคำตอบไปพร้อมกันเลยครับต้นกำเนิดโอโซระซึบาสะแม้ว่าจะมีทฤษฎีมากมายว่าโอโซระซึบาสะมีต้นแบบมาจากมูซาชิมิซึชิมะแต่สำหรับโยโอจิทาคาฮาชิเขายอมรับว่ากัปตันซึบาสะคงไม่ได้ถือกำเนิดหากไม่มีชายที่ชื่อว่าดิโอโก มาราโดน่าย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ในตอนที่อาจารย์ทาคาฮาชิยังทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยอยู่เขาได้มีโอกาสเห็นฝีเท้าของว่าที่ยอดนักเตะของโลกในตอนที่อาร์เจนตินาเดินทางมาแข่งชิงแชมป์โลกเยาวชนในที่ญี่ปุ่นอาจารย์ทาคาฮาชิกล่าวกับซ็อกเกอร์คิงว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นนักฟุตบอลเยาวชนโลกที่จัดขึ้นในญี่ปุ่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ผมไม่ได้ไปดูที่สนามแต่ให้ความสนใจกับการมาญี่ปุ่นของมาราโดน่ามันน่าจะเป็นตอนก่อนเป็นนักเขียนการ์ตูนตอนที่ผมยังเป็นผู้ช่วยอยู่ยังไม่ได้เปิดตัวเป็นมืออาชีพด้วยซ้ำมันเป็นช่วงเวลาที่ผมกำลังร่างเนื้อเรื่องของกัปตันซึบาสะพอดีในทัวร์นาเมนต์นั้นมาราโดน่าทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเขาประสานงานได้อย่างเข้าขากับรามอส ดิอาซพาอาร์เจนตินาคว้าชัยสามนัดรวดในรอบแรกก่อนจะยิงประตูได้ทุกนัดในรอบน็อกเอาท์รวมถึงนัดชิงชนะเลิศพาทัพฟ้าขาวลุยเยาวชนผงาดคว้าแชมป์เยาวชนโลกได้สำเร็จการระเบิดฟอร์มของมาราโดน่าครั้งนั้นติดตราตรึงอยู่ในใจของอาจารย์ทาคาฮาชิและทำให้เขารู้สึกว่านี่คือตัวละครเอกในมังงะโชเนนการ์ตูนเด็กผู้ชายอย่างไม่มีผิดเขาสร้างแรงกระเพื่อมอย่างมหาศาลและรู้สึกว่าเขาเป็นนักเตะที่สุดยอดมากเลยแม้จะเป็นเยาวชนโลกแต่พูดได้เลยว่าเขามีคุณสมบัติอันดับที่หนึ่งที่เป็นผู้ชนะมาราโดน่าคว้าทั้ง เอ็ม วี พี และแชมป์มันเป็นอย่างนั้นจริงๆผมเลยประทับใจเขามากเขาเป็นเหมือนตัวเอกในมังงะอาจารย์ทาคาชิกล่าวแรงบันดาลใจครั้งนั้นกลายเป็นหนึ่งในส่วนสำคัญที่ทำให้เขาได้รังสรรค์มังงะกัปตันซึบาสะขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด และถึงแม้ว่าตัวเอกจะเป็นชาวญี่ปุ่นที่ชื่อโอโซระซึบาสะแต่ความสามารถที่รอบด้านการลากเลื้อยที่พริ้วไหวรวมถึงการใส่หมายเลขสิบมันก็จะดูได้อิทธิพลมาจากมาราโดน่าไม่น้อยอาจารย์ทาคาฮาชิแกอธิบายว่าซึบาสะมีหลายส่วนที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเขาเขาน่าจะเป็นลูกศิษย์ระดับหัวกะทิของมาราโดน่านอกจากนี้เนื่องจากมาราโดน่ากับผมเกิดในปีเดียวกัน หนึ่งพันเเก้าร้อยหกสิบ การมีอยู่ของเขาจึงอยู่ในจิตสำนึกของผมค่อนข้างมาก แม้จะมีหลายอย่างที่โอโซระซึบาสะได้แบบมาจากดิโอโก มาราโดน่า แต่ด้วยความที่โยโอจิ ทาคาฮาชิต้องการให้ตัวเอกของเขาเป็นตัวละครที่ขาวสะอาด ทำให้หลังจากนั้นร่างทรงของมาราโดน่าตัวจริงอย่างควนดิอาร์ตจึงต้องถือกำเนิดขึ้นมา ตัวละครที่อาจารย์ทาคาฮาชิรักนั้นช่วงท้ายของภาคแรก อาจารย์ทาคาฮาชิได้วางเรื่องราวให้ซึบาสะและเพื่อนร่วมทีมชาติญี่ปุ่น ต้องไปลงเตะในฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีชิงแชมป์โลกที่ฝรั่งเศส และทำให้เขาได้เปิดตัวคู่แข่งคนสำคัญของเรื่องอย่างฮวนดิอาร์ตที่เป็นแรงบันดาลใจมาจากมาราโดน่า ช่วงหนึ่งปีก่อนหน้าในฟุตบอลโลกที่อาร์เจนตินามาราโดน่าถูกพูดถึงว่าจะถูกเรียกติดทีมไปหรือไม่ ทั้งที่เขาอายุยังไม่ถึง ยี่สิบ สุดท้ายเขาก็ไม่ถูกเลือกไปตอนนั้นผมสนใจว่าเขาเป็นผู้เล่นแบบไหนกัน โยชิทาคาชิกล่าวถึงความประทับใจของมาราโดน่าตอนนั้นนะนะครับ ดิเอโก มาราโดน่าทำสิ่งที่พิเศษทำให้ผมเห็นอยู่เสมอ เขามักจะทำสิ่งตรงข้ามกับสิ่งที่ผมคิดไว้ เขาทำให้เราทึ่งแต่สิ่งที่เขาตัดสินใจมักทำจะถูกต้อง นักเขียนเจ้าของผลงานยอดขาย เก้าสิบ ล้านเล่มกล่าวว่า เขาเป็นคนหนึ่งที่แรงบันดาลใจให้ผมสร้างเรื่องราวและอยู่เบื้องหลัง character ของฮวนดิอาส และการประสานงานระหว่างมาราโดน่าและรามอนดิอาสนะครับในฟุตบอลโลกเยาวชนโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ได้กลายเป็นต้นแบบให้กับฮวนดิอาสและปาสคาสตัวละครในกัปตันซึบาสะ อาจจะเป็นเพราะว่าผมประทับใจมากตอนที่เห็นพวกเขาเล่น เขาสวมหมายเลขสิบมีรูปร่างที่ค่อนข้างเล็กและเต็มไปด้วยเทคนิค อีกทั้งยังมีนิสัยที่เย่อหยิ่งและมั่นใจในตัวเอง แต่สิ่งที่สำคัญคือการเป็นนักเตะที่ซึบาสะและทีมชาติญี่ปุ่นไม่ได้เอาชนะได้อย่างง่ายๆ ผมชอบว่าฉากที่เขาตีลังกากลับหลังและ overhead kick หรือการเล่นรูปแบบที่ดูปราดเปรียว มันรู้สึกดีมากเลย ผมคิดว่าการถ่ายทอดส่วนนี้ไปให้ผู้อ่านทำให้เขาได้รับความนิยม และความเป็นจริงมาราโดน่าไม่ได้เล่นแบบนี้มากนัก แต่ผมว่าโดยคิดว่าถ้ามาราโดน่าอยู่ในโลกของซึบาสะจะเป็นอย่างไรก็เลยเป็นฮวนดิอาร์ตเพราะว่าเป็นมังงะก็เลยทำได้ แม้ว่าดิอาร์ตจะไม่ได้ปรากฏตัวละครหลักในมังงะกัปตันซึบาสะที่ปรากฏตัวอย่างสม่ำเสมอ แต่การมาถึงของเขาทุกครั้งไม่ว่าจะกี่ครั้งก็สามารถสร้างแรงกระเพื่อมได้ตลอด และทำให้ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่สำคัญ ไม่ใช่แค่ในซึบาสะแต่รวมไปถึงสำหรับอาจารย์ทาคาชิด้วยครับ ตำนานของมาราโดน่าที่ไม่ได้มีแค่มุมที่ขาวสะอาดอย่างเดียวในภาคของ Rising Sun มังงะกัปตันซึบาสะภาคล่าสุด อาจารย์ทาคาชิแกยังนำหัตถ์พระเจ้าของมาราโดน่ามาถ่ายทอดในเวอร์ชั่นของฮวนดิอาร์ตในเกมที่ทีมชาติญี่ปุ่นเจอกับทีมชาติอาร์เจนตินาในฟุตบอลโลกโอลิมปิกที่กรุงมาดริด มันเป็นจังหวะเตะมุมที่ดิอาร์ต volley ไปติดเซฟเกนโซวาคาบายาชิกระฉอกเข้ามาทางตัวเขา
แล้วบอล
แต่มันดันสูงเกินไปด้วยไหวพริบดิอาร์ตจึงใช้กำปั้นชกบอลในลักษณะที่ทำเหมือนว่าโหม่ง สุดท้ายลูกนี้ก็ได้ประตูเพราะผู้ตัดสินไม่เห็นเหตุการณ์ มันเป็นการเล่นที่ซึบาสะไม่ได้รับอนุญาตให้ทำได้ เขาจะต้องถูกแฟนโห่อย่างแน่นอนถ้าทำมัน แต่เพราะว่าเขาคือมาราโดน่าเขาจึงทำได้ เขาก็เลยเป็นตำนานทาคาชิกล่าว ผมก็เลยเขียนฉากหัตถ์พระเจ้าลงในกัปตันซึบาสะ Rising Sun ที่กำลังพิมพ์อยู่ในแกรนจัมป์ปัจจุบันเป็นกัปตันซึบาสะแมกกาซีน มันเป็นประตูที่สองของอาร์เจนตินาในการ์ตูนซึบาสะ บอกคนที่ไม่เห็นด้วยว่าถ้ากรรมการไม่เห็นก็แปลว่ามันไม่ฟาวล์เด็กยุคนี้ไม่รู้จักฉากนี้แล้ว ผมก็เลยวาดขึ้นมาเพื่อให้ได้รู้จักอีกครั้ง อาจารย์ทาคาชิกล่าวนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นในภาคของ Next Dream ในเกมมือถือของกัปตันซึบาสะ Dream Team ที่อาจารย์รับหน้าที่เป็นผู้แต่ง ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากฟุตบอลโอลิมปิก ดิอาซก็ก็มีโอกาสย้ายไปค้าแข้งในยุโรปกับนาโปลีเหมือนกับมาราโดน่าในอดีต สิ่งเหล่านี้คือภาพสะท้อนชั้นดีของความหลงใหลในตัวมาราโดน่าของอาจารย์ทาคาชินะครับ ที่ทำให้อิทธิพลของสตาร์ชาวอาร์เจนไตน์รายนี้ ยังคงไหลเวียนอยู่ในมังงะกัปตันซึบาสะ ตั้งแต่ภาคแรกจนถึงภาคล่าสุด ที่สำคัญคือการทำให้ฮวนดิอาซกลายเป็นคาแรคเตอร์ที่มีเสน่ห์และน่าสนใจ รวมถึงหนึ่งในตัวละครที่อาจารย์ทาคาชิแกรักมากที่สุด แม้ว่าจะไม่ได้เป็นตัวเอกก็ตาม และด้วยความเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ต่อวงการลูกหนังของกัปตันซึบาสะและดิโอโกมาราโดน่านี้เอง และนี่คือแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่สู่จุดกำเนิดที่แท้จริงของโอโซระซึบาสะ ขอบคุณที่ฟังจนจบครับสำหรับวันนี้ถนัดเล่าขอบคุณครับ